Tada. Daddy. Ah. Ah. Mia at the bottom. Mama at the bottom.
นามาแอตมอตัน
Yeah.
ปั๊บหิวข้าวเหรอ
Ja.
หยอเหรอ
Lagi kau.
อ่ะกินข้าวแล้วกินกับอะไรข้าวต้มเนาะ
Ja.
ย่อข้าวต้มเหมือนเมื่อวานนี้เนาะ เอาไหม
Ja.
กินยาเหรอปั๊บกินยาหน่อยไหม
Mm, mm, mm.
ยาปั๊บอยู่ไหน อืม ตุ่มแห้งทั่วโตละแต่ซุ่มมันเกิดขึ้นมาใหม่ซุ่ม ตุ่มที่ออกมาใหม่ก็ยังหลายอยู่ค่ะ
Tada!
ที่ที่ล่อล่อพองล่อแตก กลางวันเน่นบ่มีอั่นบ่มีไข้ค่ะ นั่งก็สดชื่นเนี่ยปุบปับ แต่กลางคืนนั่นไข้สูงอีหลีเมื่อคืนนี่ สี่สิบสี่
Ha.
สี่สิบสี่องศาแหมค่ะไข้ปุบปับแหมสูงสูงคักจน จนแม่ปูตกใจ
Kalau kita ini
นี่บ่ได้นอนนะเมื่อคืนนี่แม่บ่ได้แม่บ่ได้นอนเลยเมื่อคืนนี่
One.
อันเช็ดโตให้ลูกหมดคืนเลยค่ะ ต้องเอาให้ลงเลย บ่ให้โตร้อนต้องเช็ดเอาอั่นผ้าจุ่มน้ำมัน แช่น้ำยาเขียวค่ะ แช่น้ำยาเขียวแล้วก็เช็ดให้ลูกเมื่อคืนนี่
เอาแล้วห้า มามาห้า มามาห้า
แม่เลยเป็นสไวสไวนอนอยู่ค่ะบ่ได้บ่ทันได้นอน
ห้า
ย้านลูกอั่น
ห้า มาห้าห้าห้า
ไข้ เอ้ามันบ่เห็นหยัง
ห้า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 
ไข้ไข้ลูกขึ้นสูงหลายย้านลูกซัดซักค่ะ
โดนเดนโดนเดน เฮ้
อะไรลูก
เฮ้ยเอ็นกัน
ไหนปั๊บเจ็บตรงไหนไหม ไหนตรงไหน
อะไร
ตานู่นนะ
หมู
มันจะตุ่มใหญ่ๆ
เอา อีนั้น
อืมอะไรลูก
ไป